สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ตัดทางคืนอำนาจหรือขาใหญ่อยากให้แบ่งหักแต้มแมนซิตี้หลายซีซั่น ตัดแต้มหลายซีซั่นเดอะเทเลกราฟครับสื่อของอังกฤษระบุว่ามีขาใหญ่ในวงการฟุตบอลที่เสนอให้แมนซิตี้ถูกแบ่งตัดแต้มหลายซีซั่นโดยการพิจารณาคดีจะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ หวยออกพอดีครับพ่อแม่พี่น้องคนเดียวคนโตในวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับคนหนึ่งอยากให้แมนซิตี้ถูกแบ่งตัดแต้มแบบหลายฤดูกาลโดยหากโดนตัดสินว่ามีความผิดจากข้อหาละเมิดกฎการเงินจริงๆตามการรายงานของเดอะเทเลกราฟสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดี ฝ่ายจัดการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกตั้งข้อหาแมนเชสเตอร์ว่าทำผิดกฎการเงินมากถึงหนึ่งร้อยสิบห้าข้อหาโดยเป็นความผิดระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบแปด ซึ่งช่วงนั้นพวกเขาได้แชมป์หลายต่อหลายรายการไปครอบครองและการพิจารณาคดีก็เริ่มขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายนนี้ซึ่งคาดการณ์ว่าจะใช้เวลาประมาณ สิบ สัปดาห์ด้วยกัน ที่ผ่านมานะครับทีมในศึกพรีเมียร์ลีกที่ทำผิดกฎการเงินจนโดนตัดแต้มมาแล้วนั่นก็คือเอเวอร์ตันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ข้อหาของพวกเขาน้อยกว่าแมนซิตี้เยอะเลยทีเดียวนั่นทำให้มีการตั้งประเด็นว่าหากเรือใบสีฟ้าถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงพวกเขาอาจจะต้องโดนตัดแต้มเป็นจำนวนมากจนถึงขั้นอาจจะทำให้พวกเขาตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพเลย อย่างไรก็ตามเดอะเทเลกราฟระบุว่าหลายทีมในพรีเมียร์ลีกมองว่าแค่การตัดแต้มธรรมดาธรรมดาแค่ครั้งเดียวอาจจะไม่เพียงพอต่อความผิดของแมนซิตี้ต่อให้มันจะส่งผลให้เรือใบสีฟ้าตกชั้นก็ตามเพราะต่อให้เป็นแบบนั้นพวกเขาก็อาจจะกลับมาคืนสู่ลีกสูงสุดได้ในเวลาไม่นานก่อนจะกลับมาได้แชมป์อีกครั้ง ด้วยเหตุผลนี้มันเลยมีคนใหญ่คนโตคนหนึ่งที่เสนอให้มีการแบ่งตัดแต้มแมนซิตี้หลายฤดูกาลแทนเพื่อที่จะยับยั้งพวกเขาจากการกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกในทันทีและไม่พวกเขามีโอกาสกลับมามีลุ้นแชมป์ได้โดยเร็วนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นความคิดที่ดีนะฮะ ฟานไดกระตุ้นแข้งหงเดินหน้าลุยต่อในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวอร์จิล ฟานไดนะครับปะกำลังกัปตันทีมหงแดงกระตุ้นเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมทัพลิเวอร์พูลให้ลืมความผิดหวังเพื่อเดินหน้าต่อในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะพบกับเอซีมิลาน ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งจะพ่ายแพ้ในเกมแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า หลังเปิดสนามแอนฟิลด์พ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ ในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปนะครับพวกเขามีคิวลงสนามพบกับปีศาจแดงดำเอซีมิลานในการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกที่สนามซานซิโร่ ซึ่งฟานไดค์ก็ให้สัมภาษณ์ว่าแน่นอนว่าทุกคนผิดหวังอย่างที่เราควรจะเป็นแต่เรายังคงย้ำเตือนตัวเองว่าเรายังมีอีกเกมที่สำคัญในวันอังคาร หากคุณหมกมุ่นอยู่กับเรื่องต่างๆมันก็จะส่งผลเสียต่อตัวคุณเองเท่านั้นเราควรที่จะผิดหวังแต่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะพร้อมและคิดถึงการฟื้นฟูและการเตรียมความพร้อมสำหรับเกมวันอังคารนั่นคือวิธีที่เราใช้ชีวิตและนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำแต่ความผิดหวังยังอยู่ตรงนั้น ด่วนมาติปยังเนื้อหอมนะครับสามทีมในพรีเมียร์ลีกลุมจีบ เจลมาติปนะครับอดีตกองหลังลิเวอร์พูลที่ยังคงเป็นนักเตะไร้สังกัดในเวลานี้ได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสรให้ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไปแต่เจ้าตัวยังไม่ได้ตกลงปรงใจเลือกว่าจะฝากอนาคตไว้กับทีมไหนนะฮะกองหลังในวัย สามสิบสาม ปีนะครับซึ่งหมดสัญญากับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงณตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอจากทีมไหนเลย ล่าสุดรายงานจากเดอะมิเรอร์ระบุว่ามาเตียบได้รับความสนใจจากฟุลแลม บอร์นมัธและเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยทั้งหมดได้ติดต่อกับเอเย่นต์ของเขาไปแล้วด้วยนอกจากในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับยังมีเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลที่แล้วก็เคยมีข่าวด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอย่างไรก็ตามสื่อดังกล่าวเชื่อว่ามาติปน่าจะเลือกสโมสรใหม่ในการค้าแข้งโดยประเมินจากโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอเป็นหลักนะครับ ก็ขอให้เจติปของเราได้สโมสรใหม่เร็วๆนะจ๊ะคิดฮอดคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง ซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาแล้วซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงนะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังลิเวอร์พูลแพ้นัดแรก ซูเปอร์คอมทำนายแชมป์หลังลิเวอร์พูลแพ้นัดแรก ออปต้านะครับบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดังได้นำ เอ ไอ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้มาวิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยผลออกมาว่าแมนซิตี้มีโอกาสป้องกันแชมป์ไว้ได้สูงถึง แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวหลังเป็นทีมเดียวที่เก็บชัยชนะ สี่ เกมรวดซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ขยับสูงขึ้นจากก่อนเปิดฤดูกาลที่ทำนายว่าเรือใบสีฟ้ามีโอกาสคว้าแชมป์อยู่ที่ แปดสิบสองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสในการคว้าแชมป์รองลงมาได้แก่อาร์เซนอลลงมาอยู่ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนะครับที่เพิ่งแพ้เกมลีกในนัดแรกของฤดูกาลนี้ให้กับฟอเรสต์คาบ้าน หนึ่งศูนย์ ลดเปอร์เซ็นต์จากการคว้าแชมป์ลงเหลือเพียงแค่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอกาสคว้าแชมป์ไม่มีเลยและถูกมองว่าหลังผ่านไปสี่เกมมีเปอร์เซ็นต์ที่จบอันดับที่หกหรืออันดับที่เจ็ดในโอกาสที่เท่าๆกันอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่โซนท้ายตารางอย่างเซาท์แฮมป์ตันที่ยังไม่ชนะเลยมีโอกาสจบอันดับสุดท้ายหรืออันดับที่ยี่สิบมากที่สุดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลิเวอร์พูลเตรียมปรับทัพใหญ่ลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเยือนเอซีมิลาน หลังจากที่ลูกของพวกเรานะครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตพ่ายแพ้เป็นเกมแรกให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้พวกเขาต้องหันมาสนใจเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยจะเริ่มต้นการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มใหม่โดยการไปเยือนเอซีมิลานในวันอังคารนี้ การแสดงที่เหนื่อยล้าของทีมในการเจอกับฟอเรสต์นั่นหมายความว่าสล็อตจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องปรับเปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่งสำหรับการเดินทางไปอิตาลีแม้ว่าความผิดพลาดในการพ่ายแพ้ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจะอยู่ที่ส่วนอื่นๆของทีมก็ตาม การเปลี่ยนแปลงในแนวรับและตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับอลิสัน เบเกอร์จะยังคงเป็นตัวเลือกแรกในขณะที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจาเรลคอนซ่าจะพยายามอย่างหนักเพื่อกลับมาเป็นตัวจริงโดยมีเวอร์จิลฟันไดและอิบไรมาโกนาเต้เป็นตัวจริงในขณะนี้มีแนวโน้มที่จะมีการหมุนเวียนผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กทั้งสองฝั่งเทนอเล็กซานเดอร์โนอาจจะถูกพักหลังจากจบลงด้วยการเล่นในตำแหน่งกองกลางในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายในเกมที่เจอกับฟอเรสต์ขณะที่แอนดี้โรเบอร์สันที่ดูเหมือนจะเหนื่อยล้าก็อาจถูกแทนที่โดยคอสตาสซามิกัส การปรับทัพในแดนกลาง การขายไปของฮาวิเลียตอย่างน้อยหนึ่งเดือนข้างหน้าก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนอกจากกองกลางรายนี้ถูกวางตัวเอาไว้ให้ลงเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบ ดังนั้นทางเลือกอื่นสำหรับโดมินิกโซบอสไลน์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าอาจเป็นเคอร์ติสโจนที่ฟิตกลับมาแล้วหรือดันอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ขึ้นไปเล่นเกมรุกมากขึ้น ทาเลอร์มอร์ตันและโคดี้กโปก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามวาโตรุเอนโดอาจจะเข้ามาเล่นเคียงข้างกับนักเตะชาวดัตช์และเทนส์อเล็กซานเดอร์โนก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นกัน ส่วนแม็กอลิสเตอร์หรือโซบอสไลน์คนใดคนหนึ่งพร้อมที่จะพักผ่อนอยู่ข้างสนามหลังจากวิ่งมากกว่าผู้เล่นคนอื่นเกือบทุกคนในพรีเมียร์ลีกจนถึงตอนนี้ ปัญหาแนวรุกคำถามสำคัญในแนวรุกคือเฟเดริโก เคียซ่าฟิตพอที่จะลงเป็นตัวจริงหรือไม่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ยากแม้ว่าจะมีที่ว่างเพิ่มขึ้นบนม้านั่งสำรองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของลิเวอร์พูลเขาอาจจะเป็นหนึ่งในตัวสำรอง ดาร์วิน นูเญซและโคดี้ กักโปไม่สามารถสร้างความประทับใจได้เมื่อลงมาแทนที่ในช่วงครึ่งหลังของเกมพบกับฟอเรสต์ลุยดิอาร์ตอาจเป็นกองหน้าลิเวอร์พูลเพียงคนเดียวที่พอใจกับผลงานของเขาในสุดสัปดาห์แม้กระทั่งโมซาลาห์ก็ยังทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานการที่สล็อตจะปรับปรุงแนวรุกของเขาจากหลักฐานของเกมในวันเสาร์จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ สรุปลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของสล็อตกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งสำคัญในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเอซีมิลานการปรับเปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่งอาจเป็นกุญแจสำคัญในการพลิกสถานการณ์และกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะแฟนๆลิเวอร์พูลทั่วโลกตามรอคอยที่จะเห็นว่าสล็อตจะจัดทีมอย่างไรและทีมจะตอบสนองต่อความไม่แพ้ในเกมล่าสุดอย่างไรนะครับ ฟอนเซกาเตรียมปรับทัพสามตำแหน่งในเกมเจอลิเวอร์พูลเอซีมิลานก็เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันอังคารหลังจากเพิ่งเก็บชัยชนะเหนือเวเนเซีย สี่ศูนย์ ได้สำเร็จ ปาโล ฟอนเซกากุนซือของทีมอาจไม่ปรับทัพมากนักแต่คาดการณ์ว่าจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นสามตำแหน่งชัยชนะในนัดล่าสุดช่วยเรียกความมั่นใจกลับคืนสู่ทีมและเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีก่อนพบกับลิเวอร์พูลรายงานจากมิลานนิวนะครับฟอนเซกายังคงจะใช้แผงมิดฟิลด์ใหม่ที่เขาส่งลงสนามในเกมเจอกับเวเนเซียโดยมีติยานี่รอยเดอร์เล่นเป็นเบอร์สิบและรูเบนรอฟสตาร์ชีตอยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์คู่กลางแต่คาดการณ์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสองตำแหน่งในแนวรับโดยดาวิเดกาลาเบียและฟิกโยโทโมริจะได้ลงเป็นตัวจริงโดยสิบเอ็ดตัวจริงของเอซีมิลานที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีดังนี้ไมเมยอง คาราเบีย โทโมริ บลัฟโรวิด เฮอร์นันเดส โฟฟาน่า ลอฟสตาร์ชีต พูลิซิต รอยเดอร์ เลอา และโมราตาในแนวรุกอัลโรโมราตาน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บแม้ทัมมี่อับราฮัมจะโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมพบกับเวเนเซียแต่เขาก็ทำงานหนักมากเช่นกันดังนั้นจึงเป็นที่เข้าใจได้ว่าทำไมฟอนเซกาถึงไม่อยากเสี่ยงใช้งานเขานอกจากนี้มาลิเทียวยังไม่ได้หายจากอาการบาดเจ็บในขณะที่ลูก้าโจวิชก็ไม่ได้อยู่ในรายชื่อผู้เล่นสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของเอซีมิลาน รอยคีนชี้ลิเวอร์พูลควรรีบคว้าตัวแอนเจลโกเมสมาเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้ ลิเวอร์พูลกำลังมองหาการเสริมทัพในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมหลังจากผิดหวังในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยล่าสุดมีข่าวว่าพวกเขากำลังให้ความสนใจอังเจลโกเมสดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษซึ่งได้รับคำชมอย่างมากจากรอยคีนตำนานกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โกเมสในวัย ยี่สิบสี่ ปีทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในการลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในเกมที่ทีมชาติอังกฤษเอาชนะฟินแลนด์ไป สองประตูต่อศูนย์ในศึกเนชั่นลีกในสัปดาห์ที่แล้วโดยเขาได้รับคำชมจากรอยคีนถึงความสามารถในการครอบครองบอลและการเพรสซิ่งที่ยอดเยี่ยม เขาเล่นได้น่าประทับใจและขยันมากรอยคีนกล่าวถึงผู้เล่นที่เกิดในลอนดอนก่อนจะเสริมว่าฟอร์มการเล่นแบบนี้ทำให้ลีคาสลีย์ผู้จัดการทีมรักษาการต้องปวดหัวในการเลือกตัวผู้เล่น ยันไรก็เห็นด้วยกับการวิเคราะห์ของรอยคีนโดยกล่าวเสริมว่าเขาพร้อมที่จะเล่นอยู่เสมอมีตัวเลือกที่ดีมากมายสำหรับทีมชาติอังกฤษผู้จัดการทีมคงต้องปวดหัวแน่ๆตามการรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์แมวมองของลิเวอร์พูลได้จับตาดูโกเมสอย่างใกล้ชิดในการลงเล่นในนามทีมชาติอังกฤษครั้งแรกของเขานี่เป็นผลมาจากความผิดหวังในตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาของสโมสรซึ่งพวกเขาพลาดเป้าหมายหลักในตำแหน่งกองกลางอย่างมาร์ตินซูเบเมนดี้หลังจากที่เขาเลือกที่จะอยู่กับเรอัลโซซิดัดต่อไป ข่าวลือนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมหลังจากที่กองกลางของลิเวอร์พูลมีปัญหาในเกมที่พ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านเมื่อวันเสาร์โดยโดมินิกโซบอสไลเสียบอลบ่อยครั้งขณะที่ไรอันสกาเฟนแบกก็เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างเห็นได้ชัดเจน ในฝรั่งเศสโกเมสได้รับการยกย่องในเรื่องของความสามารถรอบด้านและความสามารถในการเล่นในตำแหน่งตัวรับและตัวรุกและข้อเท็จจริงที่ว่าสัญญาของเขาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นหมายความว่าเขาเป็นตัวเลือกที่ เอฟ เอส จี สามารถจ่ายได้ ตามข้อมูลจาก Transfer Market Web เขามีมูลค่าเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์แต่ด้วยนิวคาสเซิลและท็อตแนมสเปอร์ก็มีข่าวสนใจในตัวเขาเช่นเดียวกันในเดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูลอาจจะต้องจ่ายมากกว่านั้นเพื่อที่จะได้ตัวเป้าหมายรายใหม่นี้ ก่อนที่จะลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเป็นครั้งแรกโกเมสได้เปิดใจถึงเหตุผลที่เขาเลือกย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากอยู่ที่นั่นมา สาม ปีในช่วงวัยรุ่นผมกำลังมองหาโอกาสในการลงเล่นให้มากขึ้นความสม่ำเสมอมากขึ้นและแผนสำหรับในอนาคตของผมเขากล่าวผมมาที่ลิวซึ่งพวกเขามีโครงสร้างที่ดีและโครงการที่ดีให้กับผม แมดิสันยกย่องเจอราร์ดเหนือกว่าเควินเดอบรอยในฐานะกองกลางพรีเมียร์ลีกที่ดีที่สุด เจมส์แมดิสันนะครับกองกลางของท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ยกย่องสตีเวนเจอราร์ดตำนานของลิเวอร์พูลว่าเป็นกองกลางพรีเมียร์ลีกที่ดีที่สุดตลอดกาล แม้จะยอมรับว่าเควินเดอบรอยกองกลางแมนซิตี้อาจก้าวขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งในอนาคต เจอราร์ดผู้ไม่เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลมากกว่า เจ็ดร้อย เกมยังคงเป็นที่พูดถึงในฐานะหนึ่งในกองกลางที่ยอดเยี่ยมที่สุด เจมส์แมดิสันยกย่องความสามารถรอบด้านของเจอราร์ดที่ทำได้ทุกอย่างในสนาม แม้เดอบรอยจะยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับแมนเชสเตอร์แต่แมดิสันเชื่อว่าเจอราร์ดคือกองกลางที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยมีมาในพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามเขายอมรับว่าเดอบรอยอาจก้าวขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งเมื่อเขาแขวนสตั๊ด ขณะที่เดอบรอยเองยังคงไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยต่อไปกับแมนเชสเตอร์ลิเวอร์พูลก็หวังว่าจะท้าทายความยิ่งใหญ่นี้ทั้งสองทีมจะพบกันครั้งแรกในเดือนธันวาคมนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สิบหกกันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ